ในลำดับนั้นพระอาจารย์กล่าวคำนมัสการนำ ให้ผู้มุ่งบรรพชาว่าตามไปดังนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะมหังวัฏามิตังวเทหิ
อามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
บัดนี้การบรรพชาเป็นสามเณร สำเร็จลงเพียงเท่านี้ต่อแต่นี้ไปเพิดพึงสมาทานสิกขาบทสิบประการว่าตามไปดังนี้ ปาณาติปาตา เวรมณี อทินนาทานา เวรมณี อพรหมจริยา เวรมณี มุสาวาทา เวรมณี สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี วิการโภชนา เวรมณี นัจจคีตวาติตวิสุกทัตนา เวรมณี มาราคันธวิเรปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวรมณี อุจจาสยะนะมหาสยนา เวรมณี ชาตรูปรัชตปฏิกหนา เวรมณี อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิว่าสามจบ แล้วสามเณรกราบลงหนึ่งหน